โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าเว็บของ Max หนึ่งสองสาม นะครับผมเดี๋ยวเราลองสมัครกันดูนะครับผมว่ามันง่ายสักแค่ไหน โอเคด้านบนใส่เบอร์ไปนะครับผมและชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับอันนี้ผมสมมุติดูเฉยนะครับผม หมายเลขบัญชีนะครับหมายเลขอะไรก็ใส่เข้าไปเลย โอเคประมาณนี้ใช้ธนาคารอะไรหรือ True Wallet ก็สามารถเลือกสรรติ๊กเอาได้เลยนะครับผมส่วนผมจะเลือกเป็นของธนาคาร กสิกรโอเค ไลน์ ไอ ดี ก็ใส่ไปเลยครับ หนึ่งสองโอเค ส่วนรหัสผ่านนะครับรหัสแรกต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับผมตัวภาษาอังกฤษและต่อไปคือเลขเราเลือกกันได้เลยโอเคเจอจากช่องทางไหนนะครับ YouTube นะครับผมช่องไหนก็ว่ากันไป เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการกดรับโบนัสนะผมจะรับหรือไม่รับก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราข้ามไปตอนเข้าสู่หน้าเว็บกันเลยนะครับผมไป โอเคครับผมตอนนี้ก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าเว็บของ Max หนึ่งสองสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนต่างๆของหน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเหมือนเว็บทั่วๆไปนะครับผมแต่ข้อดีคือมีระบบแนะนำเพื่อนด้วยนะครับผม เป็นรายได้พิเศษสำหรับผู้เล่นนะครับผมใครอยากได้เงินฟรีๆก็ลอง เอาลิงก์โบนัสไปแชร์ในโซเชียลเน็ตเวิร์กดูได้นะครับผมเพื่อให้คนที่มาสมัครจากเรานะผมยอดเสียหรืออะไรต่างๆ จะได้เปอร์เซ็นต์มาทางเราด้วยโอเคตอนนี้ได้เข้ามาสู่หน้าเว็บแล้วนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวเกมกันเลยนะผมว่าจะแตกดีสักแค่ไหน
โอ้โห เจ็ดแค่ โอ้โหโอ้โหใครที่อยากได้แบบนี้นะครับ แนะนำนะครับ ดูด้านล่างใต้คลิปนะครับ
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันอีกแล้วนะครับในเกมกินเลนในค่าย PG นะครับ เว็บไหนไม่บอกนะครับอยากรู้ไปดูด้านล่างใต้คลิปครับวันนี้นะครับผมเลือกเดินเบ็ดนะครับด้วย จำนวนนะครับแปดบาทนะครับ เกมกินเลนนะครับ เดี๋ยวปล่อยอัตโนมัติไปแบบนี้ เหลือสี่ตาสามตาแล้วอ่ะ เดี๋ยวค่อยๆกดไปครับวันนี้เรา ไม่เร่งร้อนไม่เร่งรีบนะครับเรื่อยๆ วันนี้มีทุนแปดร้อยเท่านั้นนะครับ มา อ่ะเราทำการซื้อฟีเจอร์นะครับฟรีเกมนะครับ จำนวนหกร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะคุ้มไหมกับการที่เราลงทุนซื้อไปนะครับวันนี้ มา สิบเอ็ดตานะครับ ได้ฟรีๆเลยนะครับซื้อหกร้อยได้ฟรีๆเลยสิบเอ็ดตานะครับ ตอนนี้เหลือเก้าตานะครับเรามาดูกันนะครับ เรามาดูกันนะครับทุกท่านเรามาดูกัน ว่าผลกำไรที่ได้เข้ามานะครับมันจะดีไหมครับเรามาดูกันเลยมา พี่มา มาพี่มา มาแล้ว มาแล้วโอเคสวย เออ สวยคูณห้าไปแล้ว คูณหกไปแล้ว เบ็ดตาละแปดบาท คูณหกไปแล้วคูณเจ็ดไปแล้วโอเคนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับมันได้ฟรีๆนะครับมันได้ฟรีๆนะครับ เพราะเราซื้อไปนะครับจำนวนหกร้อยบาทนะครับเราลงทุนไปเลยนะครับ หกร้อยบาท ลองซื้อไปเลยฟีเจอร์ ตรงกลางครับซื้อตรงกลางครับซื้อฟีเจอร์ตรงกลาง กดซื้อไปหกร้อย ก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวรอ รอจบเกมอ่ะเพื่อนๆว่ามันจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวรอลุ้น เนี่ยเจ็ดสิบบาท รอบนี้ แปดบาทคูณสิบสองก็เป็นเก้าสิบหกบาท คูณสิบสามก็เป็นเก้าสิบหกบาท คูณสิบสี่ก็เป็น แปดสิบเก้าบาท คูณไปอีก เป็นร้อยยี่สิบบาท คูณไปอีกเป็นเท่าไหร่ เจ็ดสิบสองบาทเป็นเท่าไหร่เจ็ดสิบสองบาทอีกแล้ว มาอีกแล้ว หมุนฟรีเหลือสองตานะครับ หมุนฟรีเหลือหนึ่งตา สิบเก้าบาทเออ คูณสิบเจ็ดแล้วตอนนี้โอ้โห เงินรางวัลรวมที่ได้นะครับห้าร้อยยี่สิบเจ็ดบาท โอ้โห ไม่พอเดี๋ยวซื้อไปอีก หมดตัวละ รอบนี้หมดตัวละทุกคน หมดตัวแล้วจริงๆหมดตูดหมดตัวแล้วจริงๆ scatter นะครับหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าป่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าดิครับเนี่ย ซื้อไปเลยหมดตูดหมดตัวละ วันนี้ถ้าไม่ได้ก็ จะพัก แต่คิดว่านะครับยังไงก็ต้องได้นะครับ คิดว่ายังไงก็ต้องได้ เดี๋ยวรอนะครับจบ free game ตานี้ จบ free game ตานี้นะครับ มา โอเคสามร้อยสี่สิบห้าบาท โอ้โหมาแล้วทุกคนมาแล้วมาว่ะ มาแล้ว มาแล้วทุกคน รอบนี้ได้ตังค์แล้วโอ้ยสี่ร้อยสามสิบแปดบาท โอ้ยได้อีกแล้วได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วอะ ได้อีกแล้วอะดูดิ โอ้โห ได้ทีละนี้ได้ไงสามสิบเอ็ดบาทเนี่ย แต่ก็ได้อะ สองบาทโอ้โหคูณไปอีก เก้าบาทคูณไปอีกเออคูณไปอีกคูณไปอีกคูณสิบเก้าไปแล้ว โอเค รางวัลทั้งหมดร้อยร้อยเก้าสิบเก้าบาท เออมาวะ เท่าทุนแล้วตอนนี้ เอาทุนมาแปดร้อยครับ รอบแรกนะครับโอ้โหตอนนี้เท่าทุนแล้วมา สวยดิพี่สวยดิมองหูไว้ อืม สามทีสุดท้าย หมุนฟรีลองลงทุนไป โอเคครับ โอ้โหเฮีย มาแล้ว โอ้โห โอ้โห เจ็ดแค่ โอ้โหโอ้โหใครที่อยากได้แบบนี้นะครับแนะนำนะครับดูด้านล่างใต้คลิปนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาตัวไปใช้เงินก่อนนะครับสวัสดีครับ